ระบบนิเวศอยู่สวนอยู่นาเราเริ่มสมบูรณ์ แม่ผึ้ง ก็เริ่มมา หาหม้องเฮ็ดรัง นกมันบินแซวแซวอยู่พี่น้อง ย้านแต่คน มาเอาก่อนนะพี่น้อง ระบบนิเวศเราสมบูรณ์ ธรรมชาติมันก็สิ สร้างสรรค์มาเนาะ เราบ่ต้องไปวุ่นวาย นำเพิ่น เพิ่นมาอยู่นำ แสดงว่าพื้นที่ของเรานี่มีความอุดมสมบูรณ์พอสมควร การก่อตัวเพิ่นครับ แสดงว่าเพิ่นเลือกพื้นที่ ของเราในการ ที่จะสร้างบ้านสร้างรัง ครับพี่น้องย้านผู้อื่นมาเฮ็ดแพ้เนาะเพราะมันอยู่ ใกล้รั้วใกล้เขตแดนซะเหลือเกินหม้องที่เพิ่นมาเฮ็ดรังแล้วมันก็ต่ำนำพร้อม เรามานา บางเทื่อ ก็บ่ได้มาเกือบทุกมื้อ แต่ถือว่า ในสวนของผมก็ ความอุดมสมบูรณ์ ก็เริ่มมีมาให้เห็นเนาะ สัตว์ตามธรรมชาติก็เริ่มมาอยู่บ่ว่าจะเป็น แย้เป็นผึ้ง เห็ดปวกเห็ดเผาะเริ่มออกแล้วครับ เริ่มก่อแล้วครับพี่น้อง จับกันกระโจมแล้วกระบวนการเริ่มสร้างบ้านสร้างหม้องอยู่แล้ว